อยากรู้ว่ากว่าจะได้แว่นหนึ่งอันจากที่ Bridders เนี่ยครับต้องทำยังไงบ้าง
ก็เดี๋ยวจะพาไปดูขั้นตอนการตรวจนะครับว่าจะมีการตรวจแบบไหนกันบ้าง ก็โดยเริ่มต้นจะตรวจโดยใช้เครื่องสแกน ดี เอ็น ไอ ของ rodenstock ตอนนี้จะเป็นเครื่อง Auto Refraction นะครับ คือค่าที่ได้นะครับ มันก็จะมีค่าความลึกของช่องหน้าม่านตา มุมตา ความหนาของกระจกตา แล้วก็จะมีค่าสายตาที่จะบอกถึงความแตกต่างระหว่าง สอง สภาวะแสงก็คือตอนแสงช่วงกลางวันแล้วก็กลางคืน เป็นค่าที่ละเอียดมากๆเลย เราก็จะนำค่าพวกนี้มาลงไปในเครื่อง Phoropter ซึ่งจะเป็นการตรวจแบบ subjective ก็คือเป็นการถามตอบกับคนไข้ การมองเห็นเป็นยังไงในแต่ละข้างครับ โดยการเริ่มจากตรวจตาหนึ่งข้าง จากขวาก่อนไปซ้าย แล้วก็เริ่มตรวจสองข้างวางไม่ได้เลยครับ
โอเคสองตา
พอเราได้ค่าแว่นออกมาปุ๊บเนี่ยครับ ค่า final จริงๆเนี่ยก็จะไปอยู่บนเลนส์ทดลอง เราก็จะนำค่าตอนนั้นมาใส่เพื่อจำลองว่าการมองเห็นดูเป็นไงบ้าง ความคมชัดของตาสองข้างพอดีกันไหม ทัศนมาตรเนี่ยก็จึงจะตัดสินใจจ่ายค่าสายตานั้นไป หลังจากนั้นเนี่ยขั้นตอนต่อมาเนี่ยเราจะมีการตรวจเพิ่มเติมในส่วนของสุขภาพตา ก็จะแบ่งออกเป็น สอง ส่วน สุขภาพตาส่วนหน้ากับส่วนหลัง โดยสุขภาพตาส่วนหน้าเนี่ยเราจะใช้เครื่องมือที่มีชื่อว่า slit lamp สามารถคัดกรองโรคเบื้องต้นได้ ไม่ว่าจะเป็นต้อลม ต้อกระจก ตาแห้ง ความผิดปกติต่างๆ ที่เกิดขึ้นบนตาส่วนหน้าของเรา ตรงจุดนี้เราก็จะมาชี้แจงกับคนไข้ว่ามันจะมีเอฟเฟกต์ยังไงบ้างเกิดขึ้น ส่วน part ที่สอง สุขภาพตาส่วนหลัง ตัวนี้จะเป็นการ screening แบบคร่าวๆ เพื่อหาความผิดปกติต่างๆ จะต้องใช้เครื่องมือพิเศษก็คือ fundus camera เป็นการถ่ายภาพเข้าไปในที่จอประสาทตาของเราด้านหลัง แสดงผลออกมาเป็นภาพของตาทั้งสองข้าง จากนั้นเนี่ยก็จะมาวิเคราะห์ว่ามันจะมีความผิดปกติตรงไหนบ้าง ใน area ที่สำคัญไม่ว่าจะเป็นจุดรับภาพชัด fovea ขั้วประสาทตา หรือว่าเส้นเลือด การเรียงตัวของเส้นเลือด มันจะสามารถเชื่อมโยงไปถึงขั้นตอนการซักประวัติเบื้องต้นได้ จะมีโรคประจำตัวเกี่ยวข้องไหม ความผิดปกติตรงนี้มันก็จะฟ้องขึ้นมาจากภาพตรงนี้ได้เลย ซึ่งถ้ามีเราก็จะพิจารณาได้ว่าควรจะจ่ายแว่นตัวนี้หรือเปล่า หรือควรจะให้คำแนะนำกับคนไข้ได้มากน้อยแค่ไหน ถ้าในกรณีที่ไม่มีความผิดปกติใดๆครับ เราก็จะ confirm กับค่าสายตาที่เราลองกับ trial lens ได้เลย จากนั้นก็จะเป็นการคุยในเรื่องของสินค้าละว่าเราจะเลือกใช้บริการของเลนส์แบบไหน คุณลูกค้าชอบแบรนด์ไหนเป็นพิเศษไหม ทัศนมาตรก็จะคอยดูแลให้แนะนำให้ว่าเลนส์ชนิดไหนเหมาะสม ทางร้านเรามีบริการหลังการขายร่วมด้วย ถ้าในกลุ่มของเลนส์สต็อกอะครับเรารับประกันค่าสายตาอยู่ที่ สาม เดือน แล้วก็เลนส์แลบหรือเลนส์สั่งผลิตพิเศษจากบริษัทเนี่ยรับประกันอยู่ที่ ห้า เดือน ถ้าใส่ไปแล้วมีปัญหาปรับตัวไม่ได้ก็กลับเข้ามา ตรงนี้เราบริการให้อยู่แล้ว รวมไปถึงการปรับตัดตัวแว่นก็สามารถเข้ามาปรึกษาแล้วก็ปรับตัดได้ฟรี recheck ค่าสายตาประจำปี ถ้าเป็นลูกค้า Bridders อยู่แล้วเนี่ยก็สามารถเข้ามา recheck ได้โดยไม่มีค่าใช้จ่ายเลย Bridders ครบจบทุกปัญหาสายตาครับ